สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ค่ะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วันนี้ไม่ไม่ได้มีราศีลัคนานะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ สลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่รู้สึกกับใครบางคนอยู่ เจ็ดเหรียญ สองดาบ Temperance Devil Six of Wands ความรู้สึกของเขาคนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาคนนี้นะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงถือคุณไว้ ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตามโลกออนไลน์ หรือว่าสิ่งที่เขาสามารถเห็นคุณได้นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ หกไม้นะคะ เป็นความปรารถนาดีกับคุณ แต่เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรค มีความยากลำบากเกิดขึ้นนะคะ เดวิล หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อีกอีกประการหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาของคุณก็ได้นะคะ เขาพยายามปรับ balance ชีวิตตัวเองอยู่นะคะ ในตอนนี้ เขาพยายามปรับสมดุลไม่ให้ตัวเองดิ่งเกินไปนะคะ แต่ก็แอบมีความเศร้าอยู่เหมือนกันนะคะ เอาไปดูกันต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงอีกนะคะ สิบไม้ The Fool King of Pentacles Queen of Wands หนึ่งเหรียญ Two of Wands เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ เขาก็เป็นคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจได้เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ เขาแอบมอง แอบส่องคุณอยู่นะคะ สองไม้ อาจจะส่องคุณตามโลกออนไลน์ได้ เขารู้สึกแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ สิบไม้ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ The Fool หรือเขาเป็นคนที่รักอิสระได้นะคะ แต่ว่าเขาก็อยากจะขอโอกาสดีๆกับคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ หรือว่าเขาเห็นว่าคุณเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขานะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เดวิลนะคะ อาจจะมีเสียงดังบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ The Lover สามดาบ การขอพร นะคะ เขารู้สึกว่า เมื่อเขาแอบส่อง เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แอบส่องแอบมองตามโลกออนไลน์ เขาแอบส่องแอบมองตามโลกออนไลน์นะคะ และเมื่อเขาส่องเขามองคุณ เขาก็แอบหึงแอบหวงคุณนะคะ ใครมาคอมเมนต์คุณหรือว่าใครกดหัวใจให้คุณนะคะ เขาก็แอบรู้สึกคิดไปไกลแล้วนะคะ ว่าเขาหึงเขาหวงคุณนะคะ เขาก็แอบเจ็บนะคะ คืออาจจะมีอุปสรรคและความสัมพันธ์ เขาอาจจะมี เขาแอบเจ็บนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคและความยากลำบากเกิดขึ้น เขาเหมือนเขาต้องทนทุกข์กับ สิ่งที่เขาได้รับอยู่นะคะ ในตอนนี้ เขาเสียใจนะคะ สามดาบเจ็บปวด กับเรื่องราวที่ผ่านมา คุณและเขาอาจจะมีประเด็นกันได้ ในใจเขาเขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณเป็น The Lover แบบนี้นะคะ คุณสอนเขามากมายนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นตัวของตัวเองนะ คุณเป็นคนรู้สึกว่า รู้สึกยังไงก็แสดงออกแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่จริงใจนะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของคุณที่เขาสัมผัสได้ เขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทลายกำแพงระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณกับเขาอาจตอนนี้อาจจะมีกำแพงกันอยู่ แต่เขาเหมือนอยากจะทุบกำแพงตรงนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น เขาก็ได้แต่เฝ้าอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ